หมูสับ ไข่ ข้าวสวย ผักผงชูรส ที่เฮา อันนี้ใส่แทนผักใบเขียวนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเริ่มมาเฮ็ดกันเลยบาดนี้ แป๊บหนึ่ง ขอจุดแก๊สก่อน เตานี้ใส่เตาปิกนิกพี่น้อง ใส่เตาปิกนิกจ้า ใส่เตาปิกนิก เฮ็ดแนวกินเองซุมื้อ มันก็ดีเนาะ มื้อนี้มันเงียบก็เลยได้เฮ็ดแนวกินเองจ้า เม็ดดำๆ นั่นเม็ดข้าวเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เมนูข้าวผัด หมูสับ เมนูข้าวผัด ง่ายๆ ผู้ใดบ่มีแนวกินก็ลองเฮ็ดเบิ่ง บ่ได้ยากเด้อจ้าเด้อ อรัญญาขอผัด ใส่ไข่ก่อน หอมแท้เด้ หอมจริงๆ หอมอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ติดกระทะเลย บ่อยากใส่น้ำมันหลาย โอ้ย ติดกระทะแล้วจ้า หลังจากนั้นเราก็เอาข้าวลงไปเลย หอมเนาะ ติดกระทะจักหน่อย ใส่ผงปรุงรสแหน่จักหน่อยเนาะ ใส่ซอสฝาใดก็ใส่ลงไปจ้า ใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะ อรัญญาบ่ใส่อันนั้นเด้อ ก็สิบ่ใส่ บ่ใส่ซีอิ๊วดำ ผู้ใดมักผัดแห้งๆ ถ้าเฮาผัดกินเอง เฮาก็ควบคุมตัวน้ำมันได้เนาะ ถ้าเฮาซื้อเขากิน เขาก็ ข้าวผัดนี่มันจะเป็นมันเยิ้มเลย ผักเพิ่มสีให้ข้าวผัดเฮาน่ากิน เดี๋ยวมีบักแตง เดี๋ยวเฮาก็จะมาโปะ อันนี้ก็สิเอาแทนผักคะน้าก็ได้จ้ะ เห็นบ่ เฮาใส่ผักเข้าไปมันก็เป็นตากินขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อรัญญาแล้วก็ได้นี่ เรียบร้อย ข้าวผัดหมูสับ ใส่ผักผงชูรสหรือผักคะน้าเม็กซิโก นี่จ้ะ ง่ายๆ ก็แล้วไปอีกมื้อหนึ่ง เดี๋ยวจะโปะด้วยแตง เพราะว่ามีแตงกวาอยู่ เป็นตาแซ่บบ่จ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ง่ายๆ สไตล์อรัญญาจ้า ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อ เอื้อยอ้ายทุกคน